มาดูการใช้เอ็นล่องหนนะคะ สอยกลึงเดฟ เดฟก็จะเป็นตัวผ้าโป่งนิ่มนะคะ เดฟลงบน ผ้าลูกไม้บางๆที่ เราตัดเป็นชุดไว้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูการจับ เดฟด้วยผ้าโป่งนะคะ บางส่วนเนาะ ก็จะจับเดฟเหมือน ผ้าอื่นๆที่เราเคยใช้กันเลยนะคะ แต่สำหรับ ผ้าโป่งที่เป็นเนื้อบาง มันจะสามารถ เห็น ความทึบหรือว่าความบางได้แล้วแต่เราจะจับเลยเนาะ ตรงไหนเราอยากให้ มันดูแบบหนาๆนะคะ มันสามารถ ทำให้เป็นชั้นๆเป็น layer ได้นะคะ อย่างเช่นตรงไหนเราอยากให้มันทึบเนี่ย ให้มันดูขาวกว่า เราก็ จับผ้านะคะ ให้มันซ้อนหลายๆชั้นหน่อยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเส้นขาวๆนะคะ ชัด แล้วก็ตรงไหนอยากให้มัน เบาๆลงดูบางลงนะคะ เราก็จับให้ ชั้นในการซ้อนเนาะ มันซ้อนน้อยลงนะคะ ตัวอย่างก็จะสลับกันไปนะคะ จะเห็นว่าตรงช่วงอกเนี่ยมันจะทึบเนาะ ก็จะเห็นเป็นขาวๆชัดกว่านะคะ ช่วงไหนที่เราอยากให้บาง มันก็จะ ออกใสๆนะคะ ก็จะมองเห็น ลูกไม้ที่อยู่ด้านล่างได้ชัดกว่านะคะ อันนี้เราก็สามารถ ใช้เข็มหมุดที่เป็นหัวปกติได้นะคะ เพราะว่า หัวเข็มเนี่ยมันไม่ได้รบกวนเดฟส่วนอื่นๆที่เราเดฟไปแล้วนะคะ เดฟแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เข็มหมุดที่เป็นหัวตะปูเล็กๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะสอยกลึงเป็นแนวขวางนะคะ จุดสำคัญคือยอดอกตรงนี้นะคะ ต้องกลึงนะคะ ห้ามข้ามไป เพราะไม่งั้นเขาจะไหลนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งช้อนใต้อกหรือว่าตำแหน่ง เอวคอดนะคะ ก็จะต้องกลึงนะคะ เป็นตำแหน่งสำคัญที่จะเว้นไม่ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือการสอยกลึงลงมาตามแนวที่เราจับเดฟเลยนะคะ ก็คือลงมาตามเส้นนี้เลยนะคะ ตามแนวของเขาเลยนะ สำหรับตัวนี้การที่เราจะสอยกลึงตามแนวเส้นเนี่ยก็คือบริเวณที่เราต่อผ้านะคะ ตรงไหนที่ผ้ามันเชื่อมกันคนละชิ้นเนี่ย จะสอยกลึงตามแนวที่เราจับเดฟนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาด้ายเอ็นนะคะ มาสอยกลึงเนาะ สำหรับ ผ้าโปร่งแบบนี้ต้องใช้ด้ายเอ็นนะคะ เพราะว่า ถ้าใช้ด้ายธรรมดานะคะ มันจะมองเห็นเส้นที่โยงอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ต้องเลือกใช้ที่เป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่กรอบเนาะ ให้มันมีความยืดหยุ่นได้นะคะ จะมองเห็นยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะพยายามนะคะ ก็ร้อยใส่เข้าไปในเข็มนะ ร้อยเข้าไปแบบนี้ก็จะพอมองเห็นบ้างเนาะ ทีเนี้ยก็จะผูกปมนะคะ การผูกก็ผูกเหมือนด้ายปกตินี่แหละ แต่ว่า มันต้องไม่สามารถม้วนที่มือแล้วผูกได้นะคะ ต้องผูกอย่างเงี้ยทีละชั้นนะคะ ผูกสัก 2-3 ครั้งค่ะ แต่ว่าเราจะต้องดึง ให้มันตึงนะคะ เพราะว่าเอ็นอันเนี้ยมันมีความลื่น ก็คือต้องดึงจนกว่า มันจะยืดออกมานิดนึงอะค่ะ มันถึงจะแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกเอ็นที่มันมีความแบบเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่กรอบนะ เริ่มต้นเนาะ พอเราผูกอะมันเป็นเอ็น2เส้นเนาะ มันก็จะมีช่องเนี่ย เราก็ ดึงออกมา2เส้นเนาะ เอาเข็มอะ แหย่ตรงกลางระหว่าง2เส้นนะคะ เนี่ย แล้วก็ไปม้วนพันๆนะคะ สัก2ทีก็ได้นะ เนี่ย แล้วดึงนิดนึงนางก็จะ อยู่นะคะ วิธีการกลึงด้วยเอ็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะการเนาเลยนะ ก็คือเนาถี่ๆนิดนึงนะคะ เนาโดยเน้นให้ ตัวเอ็นเนี่ยที่มันจะลอยอยู่ด้านบนนะคะ ให้มันเห็นน้อยที่สุด ให้รอย โยงอ่ะมันไปอยู่ด้านล่างมากกว่านะคะ ก็ลักษณะเหมือนด้นถอยหลังเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ก็คือ ให้ด้ายที่อยู่ด้านบนมันเห็นน้อยที่สุดนะคะ เนี่ยเราก็เนาอย่างนี้แหละ แต่จะเห็นจังหวะ ว่ามันจะมีช่วงที่ยาวกว่าของฝีเข็มอะให้มันอยู่ข้างล่างนะคะ และด้านบนให้ช่วงมันสั้นกว่า มันจะไม่สามารถกลึงแบบด้ายได้นะคะ เพราะว่าด้ายเนี่ยเขาไม่ลื่นเนาะ อันเนี้ยเราจะไม่สามารถแบบด้นถอยหลังแบบให้เป็นจุดเล็กๆแล้วซ่อนด้ายไว้ด้านล่างได้นะ ถ้าด้นถอยหลังเนี่ยเอ็นมันจะลื่นออกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีเนาไปอย่างนี้นะคะ โดยให้ตัว ด้ายเอ็นที่จะโยงอยู่ด้านบนเนี่ยให้มันเห็นน้อยกว่าด้านล่างนะคะ พยายามอย่าให้ ตัวเอ็นเนี่ยมันไปค่อมตัวจีบเดฟนะ คือซ่อนไว้ข้างล่างนะคะ รอยพับต่างๆเนี่ย พยายามให้มันบังตัว ด้ายที่เราโยงนะ ถึงแม้มันจะเป็นเอ็นเนี่ย แต่มันก็จะ ยังคงเห็นรอยอยู่นะคะ ก็คือ พยายามซ่อนไว้ใต้จีบ ของเดฟนะคะ อย่าให้มันทับ ตัวจีบที่อยู่ด้านบน การสอยกลึงด้านขวางแบบเนี้ย ใช้กับวิธีการเดฟแบบเนี้ย คือดีกว่าการที่เรา กลึงตามแนวเส้นของเดฟนะคะ เพราะว่ายิ่งโดนเข็ม โดนด้ายเยอะเนี่ย มันก็จะ มีตำหนิเยอะเนาะก็พยายามนะคะ พอเป็นจังหวะแนวขวางเนี่ย มันก็จะโดน ได้น้อยกว่า เพราะว่าถ้าสอยกลึงแบบตามแนวของเดฟเลยอะ เราจะต้องกลึงทุกช่องแล้วก็ทุกเส้นเลยไม่งั้น ตัวเดฟเขาจะหลุดออกจากโครงนะคะ เราก็เลยใช้วิธีกลึงเป็นแนวขวางแบบนี้นะคะ ก็จะห่างได้นะคะไม่ต้องถี่มากแล้วแต่ผ้านะความถี่ก็ดูว่าถ้า ดึงออกจากชุดแล้วเนี่ยมันจะไม่ปูดออกมานะคะแต่ถ้าชุดทำตามไซส์นะคะไม่ใช่งานขายอะเวลาคนใส่อะ ไอ้ที่มันปูดๆเดี๋ยวมันก็จะตึงแนบไปกับตัวเองนะคะบริเวณตรงเนี้ยเนาะอันเนี้ยเราจะ กลึงเป็นเส้นตรงนะคะเพราะว่า มันเป็นตำแหน่งที่ เราเอาผ้ามาต่อกันนะคะก็คือ จับเดฟตรงเนี้ย ชิ้นที่อยู่ข้างล่างกับข้างบนเป็นคนละชิ้นกัน ก็เลยต้องกลึงแนวขวางด้วยนะคะ ไม่งั้นเวลาถอดจากหุ่นเนี่ยตรงนี้เขาจะหลุดออกนะคะ ถ้าไม่กลึงได้ไหมมันก็ได้นะคะมันก็ลอยออกจากโครงเลย ตอนที่เราออกจากหุ่น แต่ว่าเวลามีคนใส่เขาก็จะแนบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้เวลาถอดแขวนไว้เนาะ มันก็จะรู้สึกว่ามันช่างเยินจังเลยเนาะก็คือ ก็ควรจะเก็บริมเก็บขอบดีกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะ กลึงให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ การผูกด้ายเนี่ยก็ผูกเหมือนตอนเริ่มเนาะ สะกิดลงไปที่เนื้อผ้าก่อนนะคะแล้วก็แหย่เข้ามาเป็นบ่วงนะคะ แล้วก็ดึง การดึงเนี่ยต้องดึงให้มัน เอ็นมันยืดออกนิดนึงนะคะมันถึงจะแน่นนะถ้าดึงแค่ พอดีพอดีเนี่ยเขาก็จะ ลื่นออกนะคะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะที่เป็นจุดแบบเอวคอดนะคะ จะต้องเป็นแนวขวางเหมือนเดิมแหละแต่ว่า จะต้องถี่นิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นนะคะ มันจะดีดออกมาแล้วมันจะเลื่อนเนาะมันจะดูไม่เข้ารูปนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับบริเวณใต้อกเนาะเราก็จะต้องกลึง ให้มันแนบจุดสำคัญก็ต้อง ห้ามเว้นไปเนาะก็ต้องกลึง ให้มันแนบบริเวณที่เป็นรอยคอดนะคะ ตรงไหนที่ไม่ใช่จุดคอดเนี่ยอาจจะเว้น ห่างๆได้นะคะ หมายถึงระยะของ แนวกึ่งเส้นขวางเนาะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่มันคอดเอวหรือว่าใต้อกอย่างเงี้ย ก็จะต้องจังหวะถี่นิดนึงค่ะ เช่นตรงตำแหน่งคอดเนาะ ก็จะถี่ๆหน่อย แล้วก็ ห่างได้นะคะ บริเวณที่เขาไม่ได้คอดเอวเนาะ จะเห็นว่าพอ กึงขวางเสร็จแต่ละจุดแล้วอะ เราจะไม่ได้ผูกนะคะ จะพยายาม ให้ต้องมานั่งผูกน้อยที่สุดเนาะ เนื่องจากมันลื่นเนาะ เราก็จะ เนานะคะ เลยไปเลย คือจะไม่ตัดด้ายผูกเนาะ เนี่ย อันเนี้ยก็จะ เนาเป็นแนว ตามตำแหน่งเดฟนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นตำแหน่งที่เป็นรอยขวางอันใหม่นะคะ จะพยายามผูกให้น้อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บขอบอีกทีเนาะ อันนี้มันก็จะถูกเก็บขอบไปด้วยเป็น จุดๆนะคะ บางตำแหน่งนะคะ ก็คือเราโยงไปนั่นแหละ เนี่ย ถ้าเรา ขวางแต่ละอันเราตัดได้นะ มันก็ต้องมานั่งผูกทุกอัน เวลาเราผูกเนี่ย ผูกซ้ำเนาะ สะกิดผ้าขึ้นมาแล้วก็พันๆตรง ปลายด้ายแล้วดึงนะคะ ก็จะผูกซ้ำอีกสัก 2-3 ทีนะคะ ดึงจนรู้สึกว่าเอ็นมันยืดออกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ แหย่ปลายเข็มเนี่ยเข้าไปด้านล่างอีกหน่อยนะคะ แล้วถึงจะไปตัดนะ เราจะไม่ตัดตรงปุ่ม ที่เราผูกนะเนี่ย อันนี้เราผูกแล้วนะคะ เราจะดึง แหย่ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่อยตัดนะคะ หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะ เพราะว่า ก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันเนื่องจากมันเป็น เอ็นล่องหนนะคะ สำหรับตัวนี้เราติดซิปข้างเนาะ ตรง บริเวณ ที่เป็นตำแหน่งตะเข็บเนี่ย สามารถใช้ได้ธรรมดาด้นถอยหลังก็ได้นะคะ มันก็จะ ทนกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ที่เดฟเสร็จแล้ว จะเห็นว่ามีจังหวะช่วงบางช่วงหนานะคะ เป็นการเล่นเป็น layer เป็นชั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของการใช้ ผ้าโปร่งเนื้อบางนิ่มนะคะ ในการจับเดฟ ความพิเศษอีกอย่างก็คือ ตัวผ้าโปร่งแบบนี้ก็ไม่ต้องสอย เก็บพันริมนะคะ ไม่ต้องเย็บริมเล็กด้วย ซึ่ง ก็จะให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ พลิ้วๆบางๆนะ สำหรับใครที่ชอบอารมณ์ชุดแบบ พลิ้วๆบางๆเบาๆแบบนี้นะคะ ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันนะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงค่ะ